วัดสว่างหัวนาคำ วัดส่งเสริมจัดการสิ่งแวดล้อม ระดับดีเยี่ยม วันนี้มาเยี่ยมชมวัดสว่างหัวนาคำ มีซุ้มประตูโบราณ ซุ้มประตูโบราณใหญ่ ปาด ไม้ ไม้หยังมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ แล้วคนโอบนะ ไม่รู้ว่าไม้อะไร เป็นไม้กระบกมั้ง เป็นแคน หอวิหารพระ หอวิหารพระพุทธวิชัย อยู่ที่วัดสว่างนาคำ อ๋อ หอวิหารก็จะเป็นเสาไม้ เอาไม้อูดปูดอีดปีด โอ้ มาทำงาน มาสร้างเป็นวิหาร เป็นวิหารไม้ ประดิษฐานพุทธรูป น่าจะเก่าแก่มากละ พุทธรูป ครับ คักแล้วพ่อท่าน คักแฮงหลาย
สุดยอดเลย อันนี้ว่าพระดี สร้างแรงมาการท่องเที่ยว
เป็นวัดที่ถือว่าสะอาดสะอ้าง แล้วก็สวยงาม มีตู้เก็บหนังสือสมัยก่อน ก็จะมีพระพุทธรูปประจำวันเกิด ปางต่างๆ ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหาร ซุ้มประตูโบราณ จัดภูมิทัศน์ ให้สวย สะอาด ศาลาบารมี ก็จะเป็นศาลาเสาไม้ โอ้แถวนี้เป็นมักเสาไม้ เสาไม้ค่อนข้างเยอะ ก็จะประดับ ทิว ตุง ทิวบ่นี่ เราจะเดินขึ้นไปใน อุโบสถ ตรงนี้โอ้เป็นทางเดิน เดินลอดไป เอาประดับประดา ได้ สวยงาม งามทีเดียว หัวนาคำ อุโบสถไม้พันชาติ อุโบสถไม้พันชาติ
นี่มันรวมทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมืดเดี๋ยวไม่มี
จากไม้พันศาสตร์ อุโบสถหลังนี้ อุโบสถไม้พันชาติ นี่หอพระแก้ว หอพระแก้ว นี่น่าจะสร้างเจดีย์มั้ง น่าจะสร้างเจดีย์ เป็นศาลา ด้านหลัง ศาลา นี่ก็ ถือว่า ใหญ่กว้างขวาง พอสมควร มันเป็นอุโบสถไม้พันชาติ ศาลาก็จะเป็นเสาไม้เหมือนกัน เป็นเสาใหม่ พาเดินชมดู บริเวณวัด